ทวีปอเมริกาใต้มีประชากรประมาณร้อยละ 6 ของโลก หรือมีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับ 5 ของโลก พื้นที่บริเวณทวีปอเมริกาใต้มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นสองแห่ง ได้แก่ ด้านฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก เพราะมีสภาพทางภูมิศาสตร์ที่เอื้ออำนวย คือมีอุณหภูมิไม่สูงหรือต่ำเกินไป มีปริมาณฝนปานกลาง มีเส้นทางคมนาคมสะดวก และด้านฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลแคริบเบียน เพราะมีประมาณฝนสูง และมีป่าชุกชุมเหมาะแก่การทำอุตสาหกรรมประมง
ประชากรของทวีปอเมริกาใต้จะมีหลากหลายเชื้อชาติปะปนกัน แต่ที่สำคัญแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มอินเดียน เป็นชนพื้นเมืองที่สร้างอารยธรรมของตนเองขึ้นในทวีปอเมริกาใต้ 2. กลุ่มผิวขาว เป็นชาวยุโรปที่ได้อพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งในทวีปอเมริกาใต้ 3. กลุ่มผิวดำ การขาดแคลนแรงงานในไร่นาและเหมืองแร่ของพวกผิวขาวในประเทศบราซิลและโคลัมเบีย
การเมืองและการปกครองของอเมริกาใต้ อเมริกาใต้ส่วนใหญ่ใช้ระบบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีทั้งหัวหน้ารัฐและหัวหน้ารัฐบาล ระบบการป้องกันแบ่งอำนาจระหว่างฝ่ายบริหาร ประธานาธิบดี ฝ่ายนิติบัญญัติ รัฐสภาหนึ่งถึงสองสภา และฝ่ายตุลาการ หลายประเทศมีหลายพรรคการเมือง การเลือกตั้งแข่งขันสูง แต่บางประเทศยังเผชิญหน้าความไม่มั่นคงทางการเมือง การรัฐประหาร หรือการเผด็จการในอดีต ประชาชนมักมีการประท้วงเรียกร้องความโปร่งใสและการปฏิรูป ปัญหาที่พบร่วมกันคือ คอร์รัปชันและอำนาจประธานาธิบดีสูงเกินไป อย่างไรก็ตาม บางประเทศ เช่น ชิลี บราซิล มีความมั่นคงทางประชาธิปไตยมากกว่า ขณะที่เวเนซุเอลาและโบลิเวียประสบปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ โดยสรุป อเมริกามีประชาธิปไตยเป็นหลัก แต่ยังมีความท้าทายเรื่องเสถียรภาพ การทุจริต และความขัดแย้งทางการเมือง
เศรษฐกิจของอเมริกาใต้ อเมริกาใต้เป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายทางเศรษฐกิจสูง แต่ละประเทศมีจุดแข็งและโครงสร้างเศรษฐกิจแตกต่างกัน ภาพรวมเศรษฐกิจของภูมิภาคสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. ภาคเกษตรกรรมเป็นฐานเศรษฐกิจหลักของหลายประเทศ เช่น บราซิล อาร์เจนตินา และเปรู สินค้าหลัก ได้แก่ ข้าวสาลี ข้าวโพด ถั่วเหลือง กาแฟ น้ำตาล ผลไม้ และพืชเศรษฐกิจอื่นๆ อเมริกาใต้เป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรขนาดใหญ่ของโลก โดยเฉพาะถั่วเหลืองและกาแฟ ประเทศที่เกษตรกรรมเป็นหลักมักพึ่งพาเทคโนโลยีและภูมิอากาศ เช่น บราซิลใช้เทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่เพื่อเพิ่มผลผลิต 2. การทำเหมืองและทรัพยากรธรรมชาติ อเมริกาใต้ใช้แร่ธาตุและพลังงานธรรมชาติสำคัญ เช่น ทองแดง เหล็ก เงิน ทอง น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ชิลีเป็นผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่ของโลก เปรูเหมืองทองเงินและทองแดงจำนวนมาก โบลิเวียมีแหล่งสำรองลิเธียมสำคัญสำหรับแบตเตอรี่ การส่งออกทรัพยากรธรรมชาตินี้เป็นแหล่งรายได้ของหลายประเทศ แต่เศรษฐกิจจึงอ่อนไหวต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลก 3. อุตสาหกรรมการผลิต บราซิลเป็นประเทศอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค มีอุตสาหกรรมยานยนต์ เหล็ก เคมีภัณฑ์ และอาหารแปรรูป อาร์เจนตินามีอุตสาหกรรมอาหาร รถยนต์ และเครื่องจักร ประเทศอื่นๆ เช่น ชิลีและโคลอมเบีย มีอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรและเหมือง แม้จะมีอุตสาหกรรม แต่หลายประเทศยังคงพึ่งพาการส่งออกวัตถุดิบมากกว่าการผลิตสินค้าสำเร็จรูป 4. การค้าและความร่วมมือระหว่างประเทศ เมอร์โคซูร์ กลุ่มเศรษฐกิจของบราซิล อาร์เจนตินา ปารากวัย และอุรุกวัย เพื่อส่งเสริมสินค้าเสรีภายในภูมิภาค การค้ากับจีน สหรัฐ และสหภาพยุโรปมีความสำคัญ เนื่องจากเป็นตลาดส่งออกหลักของสินค้าเกษตรและแร่ธาตุ การค้าเสรีช่วยกระตุ้นการลงทุนและการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่บางประเทศยังมีปัญหาความไม่เสถียรทางการเมืองและกฎหมาย 5. การท่องเที่ยวและบริการอเมริกาใต้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่สำคัญ เช่น น้ำตกอีกัวซู เมืองมาชูปิกชู ป่าดงอเมซอน การท่องเที่ยวช่วยสร้างรายได้และงานให้กับคนท้องถิ่น ธุรกิจบริการ เช่น โรงแรม อาหาร การขนส่ง และฟินเทค กำลังเติบโตในหลายประเทศ 6 ปัจจัยส่งผลต่อเศรษฐกิจ เอ้ย ปัจจัยที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ ความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ประเทศที่พึ่งพาการส่งออกสินค้า เอ้ย เออ ถูกแล้ว ประเทศที่พึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรหรือแร่ธาตุจะได้รับผลกระทบราคาตลาดโลก ความไม่เสถียรทางการเมือง ความขัดแย้งภายในประเทศส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การกระจายรายได้ไม่เท่าเทียมส่งผลต่อความมั่นคงทางสังคม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม การทำเหมืองและเกษตรขนาดใหญ่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม 7 แนวโน้มและโอกาส
สรุปเศรษฐกิจของอเมริกาใต้ เศรษฐกิจของอเมริกาใต้มีความหลากหลายและศักยภาพสูง ทั้งในด้านเกษตรกรรม เหมืองแร่ อุตสาหกรรม และการบริการ แต่ก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านราคาสินค้า ความไม่เสถียรทางการเมืองและสิ่งแวดล้อม หากประเทศต่างๆ สามารถพัฒนาเศรษฐกิจให้หลากหลายและยั่งยืน อเมริกาใต้มีโอกาสเติบโตและแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างมั่นคง